สวัสดีค่ะ จากศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะสำหรับสาวๆ สามสิบ บวก สี่สิบ บวกนะว่าเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาที่เราใช้ตัวบำรุงผิวหน้าเนี่ยทำไมอายุเราเพิ่มมากขึ้น แต่ผิวหน้าเราได้รับการบำรุงเหมือนเดิม แต่หน้าเราก็ไม่ปังปุริเย่เหมือนตอนที่เราเป็นสาวๆ วันนี้แอดมินจะมาไขข้อข้องใจว่าทำไมยิ่งเราใช้ตัวบำรุงเหมือนตอนที่เราเป็นสาวๆ ทำไมหน้าเราถึงไม่ปังปุริเย่ คำว่าทำไมทำไมมันเกิดขึ้นมากมายค่ะสำหรับลูกค้าหรือว่าสาวๆหนุ่มๆนะคะที่มีอายุเข้าเลขสามเลขสี่หลายๆคนคิดว่าเราก็บำรุงผิวเหมือนเดิมทุกอย่างบางคนสมัยสาวๆเนี่ยใช้ตัวบำรุง สองสาม ตัวเลยพอเริ่มอายุมากขึ้นนะคะเซลล์ผิวของเราเนี่ยก็มีการที่จะเสื่อมถอยไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรืออิลาสตินเซลล์ผิวของเราเก็บกักน้ำได้น้อยลงแต่คอลลาเจนและอิลาสตินเนี่ยมันต้องใช้น้ำพึ่งพาน้ำในการหล่อเลี้ยงเมื่อผิวเราหรือเซลล์ผิวเราเนี่ยสูญเสียน้ำหล่อเลี้ยงไปในปริมาณที่เพิ่มขึ้นแต่การบำรุงของเราเนี่ยมันในปริมาณเท่าเดิมผิวของเราก็ได้รับการบำรุงที่ไม่เต็มที่ปัญหาที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือผิวแห้งกร้านแพ้ง่ายเกิดการระคายเคืองซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะมาบอกว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะบำรุงให้หน้าเราปังปุริเย่เหมือนตอนที่เราอายุ ยี่สิบ ต้นๆ หรือก่อน ยี่สิบห้า เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ สี่ กลุ่มเลยนะคะที่สามารถเป็นพื้นฐานในการที่จะช่วยบำรุงผิวหน้าของเราเนี่ยให้ปังปุริเย่เหมือนตอนที่เราเป็นสาวๆ เรามาดูกันค่ะว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ของ ไอริสควีนเนเจอร์ ที่ช่วยบำรุงผิวเราและก็ช่วยเติมเต็มคอลลาเจนลดอาการระคายเคืองและทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มกระชับไร้ริ้วรอยร่องลึกเป็นยังไงมีประเภทไหนบ้างเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ตัวแรกที่มีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว และช่วยเติมเต็มให้ผิวอิ่มน้ำ ของ ไอริสควีนเนเจอร์ เราขอยกตัวอย่างเป็นเซรั่มฟื้นฟู และก็ไบโอคลีนสอง ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื่นให้กับผิว ช่วยทำให้ผิวเรามีความชื้นที่สมบูรณ์ เมื่อผิวมีความชื้นที่สมดุลแล้ว ก็จะแข็งแรงขึ้น เกิดการแพ้อาการระคายเคืองผดผื่นได้ยากขึ้น ผิวก็ยังช่วยอิ่มฟูและอิ่มน้ำด้วยนะคะ ประเภทที่สอง คือกลุ่มชะลอริ้วรอย และเติมเต็มความยืดหยุ่นให้กับผิวของ ไอริสควีนเนเจอร์ เราขอแนะนำเป็นเซรั่มโทเมโต้หรือซูเปอร์ริปช่วยเสริมสร้างเซลล์ผิวให้กลับมาแข็งแรงเพิ่มความยืดหยุ่นได้ดี แถมยังช่วยยกกระชับ ริ้วรอยร่องลึกเนี่ยหายไปเลย ประเภทที่สาม คือกลุ่ม Protection หรือที่เราเรียกว่าครีมกันแดด ตัวนี้ต้องใช้เป็นประจำทุกวันขาดไม่ได้ บางทีเราไม่ได้ออกแดด อยู่บ้านเฉยๆก็ต้องใช้ ซึ่งของ ไอริส ควีน เนเจอร์ เรามีให้เลือกตั้งแต่ค่า เอส พี เอฟ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ จนถึง เก้าสิบ คุณลูกค้าสามารถเลือกที่เหมาะสมกับพฤติกรรมที่เราใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ประเภทที่สี่ ประเภทนี้นะคะเป็นกลุ่ม Whitening ซึ่งของ ไอริส ควีน เนเจอร์ เราขอแนะนำเป็น Vixi หรือ Super White Vixi นะคะจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระภายในเซลล์ผิว ลดเลือนจุดด่างดำเผยผิวเราให้ขาวกระจ่างใส ส่วน Super White นะคะก็จะช่วยบำรุงฟื้นฟูนะคะ ให้ความขาวเพิ่มมากขึ้นในยามที่เรานอนหลับนะคะ ผิวเราก็ได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้รับทราบแล้วว่า ขั้นตอนการบำรุง สี่ กลุ่มพื้นฐานที่ช่วยเพิ่มความเยาว์วัย ไร้ริ้วรอยร่องลึก รวมไปถึงเพิ่มความเปล่งปลั่งให้กับผิวหน้าของคนวัย สามสิบ บวก สี่สิบ บวก อย่างแอดมินแบบนี้นะคะ หน้าปังปุริเย่เพราะว่าให้ ไอริส ควีน เนเจอร์ ดูแล ถ้าเกิดคุณลูกค้าหรือคุณสาวๆหนุ่มๆ สนใจนะคะ ตัวบำรุงผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ ไอริส ควีน เนเจอร์ ที่มีสารสกัดจากพฤกษาธรรมชาติ ปรึกษาได้ที่ศูนย์ความงาม ไอริส ควีน เนเจอร์ ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ อายุ สี่สิบ บวกแล้วหน้าต้องปังปุริเย่เหมือนแอดมินอย่างนี้เลยนะคะ